ฮะ ฝนจะตก งานเข้าเลยสิเรา เฮ้ย พี่ตีก็ดันมาไม่สบายซะอีก วันพรุ่งนี้ก็มีงาน จะไปไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวกีตาร์ก็เปียกน้ำทรงผมสุดเท่ของเราก็จะมีอันเป็นไป เอฟเฟกต์ก็จะพัง และที่สำคัญ เสื้อที่ตากไว้ยังไม่แห้งเลย
ความกดดันต่างๆนานาภายในหัวสมองของ Stamp ก็ได้หลั่งไหลออกมาอย่างบ้าคลั่ง
โทปฏิโทสิพับพาพาสิพัทโทปฏิโทสิพับพา ให้ตายสิพับพาความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน
เช้าวันต่อมา มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นในร่างกายเขา เริ่มจาก เวลาที่เขาหวีผมก็มีแรงดึงดูดจากหวีมาสู่ผมของเขาอย่างน่าแปลกใจ หรือแม้ตอนไปเดินห้างก็มีไฟฟ้าช็อตเล็กๆระหว่างเขากับคนอื่นอย่างน่าอัศจรรย์ หรือแม้ตอนรีดผ้าก็ดูเหมือนจะเรียบกว่าปกติ ดูทีวีก็สามารถเปลี่ยนช่องได้2ช่องโดยการกดรีโมทแค่ครั้งเดียว มือถือก็ชาร์จไฟเองเพียงแค่เขาหยิบมันขึ้นมาเท่านั้น นานวันเข้าเขาก็ควบคุมอุณหภูมิไมโครเวฟ ซ่อมแอร์ หรือแม้กระทั่งเล่นอินเทอร์เน็ตโดยไม่เปิด Wi-Fi และที่สำคัญไปกว่านั้นเขาเล่นเกม Street Fighter โดยไม่แพ้ใครหากใช้ตัวบลังก้า และแล้ว Stamp ก็เป็นหนึ่งเดียวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดในบ้าน หรือว่า นี่จะเป็นพรวิเศษที่ฟ้าประทานมาให้ไปช่วยมวลมนุษยชาติ
นี่ถึงเวลาที่เราต้องเลิกเล่นดนตรีแล้วเหรอเนี่ย หันไปเอาดีทางด้านเป็นฮีโร่ รับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด พร้อมกับเป็นเกมเมอร์อันดับหนึ่งของโลกว้า ฮะนั่นตัวอะไรอะ
เทพฟ้าผ่า คุกกี้คุกกี้คุกกี้ Stamp เอ้ย เจ้าจงเอาพลังที่ข้ามอบให้ไปสร้างคอนเสิร์ตจับๆและนั่นคือ อาวุธของเจ้า
นี่มันคือ Fender Telecaster ของแพงซะด้วย แต่ว่าท่านเทพครับ ปกติผมเล่นกีตาร์โปร่งมาตลอด แถมเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย คนดูเยอะ ความกดดันก็น่าจะเยอะตามขึ้นมาอีก
Stamp เอ้ย อย่าพูดจาอ่อนด้อยอย่างนี้สิ การทำคอนเสิร์ตใหญ่ๆจับๆมันก็ต้องมีอุปสรรคเป็นธรรมดา สิ่งสำคัญที่เจ้าต้องมีก็คือ กายจับและใจจับที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปสู่เป้าหมายต่างหาก สันติสุขจงบังเกิด และนั่น ก็คือเป้าหมายของเจ้า <coughs> จะตะโกนทำไมเนี่ย
นี่มันถึงเวลาของเราแล้วจริงๆเลย
ใช่แล้ว
เราจะต้องขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตบนนั้น
ถูกที่สุด
ที่พี่ป๊อตเคยเล่น พี่นพก็เคยเล่น และเรา ต้องไปยืนณจุดเดียวกับพวกเขา Impact Arena